สวัสดีค่ะพี่ทุกคน ตอนนี้นะอยู่พิพิธภัณฑ์ บ่อเหล็กน้ำพี้ค่ะอำเภอเมืองอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เดี๋ยวนาจะพาไปดูการบ่อเหล็กน้ำพี้นะคะ ที่เขาเอามาตีดาบถวายพระมหากษัตริย์ในสมัยก่อนกันนะคะไปเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในโบสถ์นะคะ <laughs> ภายในบ่อค่ะพี่ ก็มีคนมานั่นเหมือนกันนะคะ นี่มีบ่อพระแสง มี3บ่อ อันนี้เป็นบ่อพระแสง พระแสงพระขัน นี่ค่ะ เดี๋ยวขอบอกว่า <laughs> แม่ รีบไปก่อนลูกอีก <laughs> เรามาดูประวัติกันดีกว่าค่ะพี่ หญิงแม่ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ประวัติ อ่านออกไหมอ่ะ พี่ๆค่ะ <laughs> นามาไม่ทันหญิงแม่ค่ะ หญิงแม่ได้แล้วค่ะ แม่อธิษฐานอะไรปะเนี่ย แม่บอกแม่ไม่ได้อธิษฐานเลยค่ะ แม่ได้แล้วค่ะ แม่ได้บอกเด็กน้ำพี่นะเลยบอกแม่ถือเบ็ดรอไปก่อนเลย ดูดิบุญแม่ดี เดี๋ยวเราก็ทำบุญนะคะ ทำบุญกับทางวัดไว้ นี่ค่ะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวเอาเข้ามา
ใครได้ตอนใหญ่นะ
แม่ค่ะขยับเบ็ดมาก่อนค่ะ
ต้นละลายได้เลย
ให้พี่เขาดูนี่ให้พี่ ดูหญิงแม่ได้ค่ะเห็นไหมคะโอ้ยโอ้ยอย่าหลบสิโชว์กล้องหน่อยนี้ค่ะนายยังไม่ทันได้ตกเลยแม่ได้แล้วว่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามานั่นเลยค่ะว่าแม่แน่เนี่ยคนมีบุญได้มาละเราค่อยว่ากันไอ้นี่อยู่ที่บ่อพระแสงค่ะพี่ๆบ่อพระแสงนี้ก็จะมีเยอะหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีบ่อพระขันก็อยู่ติดกันเลยค่ะนี่ค่ะพี่ๆเขากำลังตกเดี๋ยวนะเก็บให้แม่ก่อนเนาะหนึ่งอัน เดี๋ยวลองให้ดูหญิงแม่ มันหน่อยค่ะว่ายังไง ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นหรอกบุญมีก็ได้เองอะ
นี่ค่ะ หญิงแม่บอกว่ามีบุญค่ะ ขออนุญาตถ่ายหญิงแม่นะคะหญิงแม่กำลังตกค่ะพี่ๆ <laughs> อย่าบอกนะว่าหญิงแม่ได้อีกแล้วค่ะพี่ๆโอ้ my god
มันก็ได้อยู่
ทำไมหญิงแม่ได้ง่ายจังอะได้มาอีกแล้วอ่ะไหนใช่ไหมแม่หญิงแม่ขึ้นอีกค่ะ พี่ขา
อืม
พี่ขา หญิงแม่ พี่เชื่อยังแม่บอกว่าคนมีบุญก็ได้แม่ได้อีกแล้วถือว่าก้อนใหญ่นะคะเพราะว่าแม่ไม่ได้ปรุงไปโลกอะแล้วน่าจะแข่งกับแม่ได้เนี่ยเดี๋ยวลองมาดูดิว่าแม่จะได้ แร่เหล็กน้ำพี้เยอะขนาดไหนนะคะอะไรค่ะหญิงแม่ นี่ค่ะ ค่ะ แม่ได้มาพี่ค่ะแม่ได้มา2ก้อนแล้วอะไม่ถึง2 นาที แม่สารภาพบาปมาซะดีเลยอดีตเคยตกปลาใช่ไหม
ไม่มีหรอกบาปเคยทำ
ไม่มีหรอกพี่ไอ้แก้วว่าได้อีกแล้ว
ได้ป่ะมีป่ะ
มีแม่เอาขึ้นมาดูดิได้อีกไหมมาแม่เอามา วันนี้เป็นวันหยุดค่ะไอ้วันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะก็เลยนั่น แม่ค่ะมาเลยค่ะ มีก้อนนิดนึงค่ะ ได้มาจึงดึงค่ะนี่ค่ะนิดนึงแต่สุกแม่3รอบแม่ได้หมดเลยนะเนี่ย ดูดิแม่จะได้สักกี่ก้อนค่ะแม่ เดี๋ยวเราไปดูเด็กน้อยด้วยค่ะว่าเด็กน้อยได้เท่าไหร่ นี่ค่ะเขาก็จะเคลี้ยงลงไปค่ะแล้วแม่ก็จะเอาขึ้นมาค่ะที่ลุ้นกันว่าแม่ได้อีกไหม
มีป่ะ
เดี๋ยวต้องมาดูใกล้ๆค่ะแม่
มีป่ะไม่มี
ไม่มีอ่ะใหม่ค่ะแม่ เปลี่ยนดูดิน้องแบน กับหญิงแม่ใครจะได้ก่อนคัน <laughs> นี่ค่ะพี่เบื้องหลังเขาตกกันนะคะ ตกบ่อเหล็กน้ำพี้ค่ะ มาค่ะ
มีเปล่า
มาดูค่ะแม่
ไม่มีมั้ง
อึ๊บค่ะ
อ๋อเขาตกเอากันอย่างนี้เหรอ
นี่ค่ะแม่เขาไม่เคยมาค่ะก็เลยตกใหม่แม่ ตกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปนู่นเนี่ยเดินแล้วก็ออกตรงนู้นเลย
นี่ค่ะ พี่ค่ะ หญิงแม่ได้อีกแล้วค่ะแต่นะขอบอกว่านาทำบุญไปแล้วนะอย่าว่าการค่ะมีตู้ทำบุญกับวัดไปแล้วค่ะนี่ค่ะหญิงแม่ได้กันอีกแล้วค่ะพี่ๆเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว พี่ๆก้อนเล็กก้อนน้อยเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหญิงแม่จะได้เยอะขนาดไหนนะคะ
ได้ไป
<laughs> ได้ใบไม้แห้งมา
แล้วก็เล็กอีกแล้ว
นี่ค่ะ พี่ค่ะนี่เป็นบ่อพระแสงค่ะ ลึก10 เมตรเป็นบ่อที่มีคุณภาพของเนื้อเหล็กดีกว่าบ่ออื่น ในช่างทำพระแสงถวายพระมหากษัตริย์นำแร่เหล็กน้ำพีจากบ่อพระแสงไปทำถลุงค่ะเราเรียกว่าพระแสงค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นของแม่นะคะพี่ๆนี่ค่ะแม่ตกได้เยอะมากเลย นี่ค่ะมาดูว่าแม่ต่อไอ้ตกบ่อพระขันจะได้เท่าไหร่คะคืออยู่บ่อมันจะอยู่ติดกันค่ะนั้นพระแสงค่ะเนื้อแร่เหล็กจะเยอะมากแต่ขอบอกว่าบ่อพระขันแม่ได้เยอะได้ไม่เยอะค่ะหญิงแม่เอามาอีกนิดนึงแกว่งมา อีกนิดนึงอย่าแกล้งกันเลย
ยายได้เยอะจัง
มาเร็ว <laughs> แม่แกล้งอ่ะ
ไม่ได้แกล้ง
นี่ค่ะ อันนี้บ่อพระขันค่ะ
ไม้ใครหล่น
ที่แม่ได้ค่ะ
ไม่รู้
นี่ค่ะแม่ได้อีกแล้ว
ใครทำหล่น ไอ้บี้หรือเปล่า
ไม่ไม้บี้อยู่นู่น
นี่ค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายว่าแม่เขาจะได้เท่าไหร่นะคะ
ไม้คนพวก โทรศัพท์
พี่ๆค่ะนะรู้แล้วเมื่อกี้นะถามแม่แล้วว่าถ้าเป็นแร่เหล็กน้ำพี้แม่เหล็กอ่ะเขาก็จะดูดขึ้นมาใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นก้อนหินมันก็จะไม่ติดแม่เหล็กขึ้นมาค่ะพี่ๆเดี๋ยวคอยดูนะว่านาไม่ได้โยนไกลแล้วนะแค่แบบว่าแถวๆเนี้ยใกล้ๆเนี่ยดูว่าจะมีแร่ไหมแต่ถ้าได้มาคือมันจะก้อนเล็กก้อนเล็กอะไรแถวนี้เลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะพี่ๆไม่ต้องโยนไกลอ่ะกวาดใกล้ๆแถวเนี้ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะเอาขึ้นให้ดูว่านาจะได้เยอะไหม เขาก็จะเอาไป ทำเป็นมวลสารนะคะพี่ๆแล้วก็ยังไงเดีย พี่ๆเห็นไหมเห็นเป็นอะไรเนี่ย แทบมองไม่เห็นเลย เขาจะเอาไปทำมวลสารบางคนก็จะไปป้องกัน พูด สิ่งที่ไม่ดีภายในบ้านนะคะที่เขานั่นกันนะคะนี่ค่ะไม่ต้องตกไกลค่ะพี่กวาดแถวๆนี้แล้วกันเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะขึ้นมาให้ดู ว่าได้เยอะไหม นี่ค่ะพี่ๆค่ะ พี่ๆค่ะเห็นไหมคะ ก็เต็มเลยแต่ว่าเป็นมวลสารองค์เล็กองค์น้อยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเต็มเลยค่ะ ทำให้เรารู้ว่าอ๋อถ้ามันเป็นก้อนหินนะมันก็จะไม่ติดแต่ถ้าเป็น เหล็กน้ำพี้ค่ะมันก็จะติดเหล็กน้ำพี้เห็นไหมติดแม่เหล็กขึ้นมาเลยค่ะคือมันมีแร่ธาตุแม่เหล็กนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายกันนะคะว่าน่าจะได้ อันนี้ค่ะ พี่ๆค่ะของนานี้ได้ค่ะก้อนเล็กก้อนน้อยเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราเก็บไว้บูชาค่ะไว้เป็นมวลสารไว้ทำพระค่ะเวลาที่ไหนมีพระเราก็มวลสารนี้ไปช่วยทำค่ะนี่ค่ะอันนี้ของนาได้ก้อนเล็กก้อนน้อยเลย ส่วนของ หญิงแม่ค่ะพี่ๆครึ่งถุงเลยอ่ะนี่ของแม่ค่ะของแม่เขามีบุญเยอะค่ะได้ก้อนเล็กก้อนใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวนะให้ดูบ่ออีกทีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บ่อพระขันนี่พี่บ่อพระขันนี่ไม้เบ็ดต่อนี่แล้วก็จะมีศาลพระภูมิศาลอะไรค่ะเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะนี่บ่อพระแสงค่ะ ตกกัน นี่ค่ะ ยังไงคลิปนี้นะไม่กวนแล้วนะคะพามาตกบ่อเหล็กน้ำพี้ค่ะที่อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ